โอเค
เห็นเนี่ย
เห็น โอ้ การเดินทางขึ้นเขาแผงม้า เอานีโม่มาขวางเลนอีก
ไอ้แบงค์
ฉันไม่ได้อยากดูปลานีโม่ เอาออกไป อ้วน
เออตั้งไว้งั้น
เรากำลังลงจากเขาแผงม้ากันแล้ว ฉันไม่ได้อยากเห็นปลานีโม่ ตาโปน อีแบงค์ แบงค์
รถหลังรถอะไรอ่ะ
ข้างหลังรถอะไร ปิกอัพ นาวาร่า
หืม
เอ้ย นี่สมาร์ทหรือนาวาร่าวะ
รถเก๋งกับรถอะไรดูให้มันดีๆถ้าเป็นรถเก๋งจะได้เขารอถ้า
มองก่อน
เป็นรถ
เนี่ยไปดูดิ
เก่ง
ปิกอัพจะได้เขาลงไปก่อน
ได้ไหมถ้าเก่งแล้วกัน เก่ง ใช่ปะ
เออ เก๋ง
ทำไมเวลาลงมันง่ายทำไมเวลาขึ้นมันยาก
รถเก๋ง รถเก๋งมิตซูบิชิ
อยากลงไปก่อน
จ้ะ
เพราะว่ายางเราบาง
เดินทางลง <coughs> ค่อนข้างลำบาก สวยงามมาก อากาศเย็น
นู่นดูคันนู้นขึ้นมาซะก่อนกล้ามาก
อืมแล้วโหลดด้วย
รถอะไร วีออส โตโยต้า วีออส
ถอยหลังหรือเปล่าไหลหรือเปล่า
มันขึ้นได้ป่ะ
พี่ตัง
อ้าว
พี่พี่สามปิดไฟหน่อย
เอ้ย
โอเค
ขึ้นไปสูงเท่าไหร่เนี่ย
เขามองไม่เห็นทาง
เออไปส่องหน้าเขาก็เลย
ยาริสนี่หว่า โอ้ เหยียบ
เรียกคนมีน้ำใจในการขับรถ
น่าใจมาก
นี่ดิดับไฟให้เขามองไม่เห็นแบงค์เราอยู่ที่สูง
และแล้วเราก็คงไม่ได้เจอกระทิงนะแบงค์
กระทิงต้องมานอนอยู่ที่ลุงโอเรา
เจอแต่ปลานิโม่
เธอเอาปานิโมเธอออกไปจากกล้องฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องเห็นกระทิงก็เห็นปลานิโม่ไป
เฮ้ยปวดเลย
จิบจิบพอแล้ว